เผยโฉมรุ่นใหม่ของ BYD ได้ข่าวว่าเป็นรถ SUV ด้วยครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับสาวก BYD เลยก็ว่าได้ครับ เรามาดูภาพที่เขาเผยให้เราชมกันดีกว่าครับ ภาพแรกจะเป็นด้านหน้า มีข้อความภาษาจีน แปลว่าเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีแห่งอนาคตซะด้วยครับ ในส่วนของดีไซน์ครับด้านหน้ารถเหมือนรถคันหนึ่งของ BYD เลยครับ เหมือนเจ้าตัว BYD ฮั่นนั่นเอง แต่เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับ เราจะเห็นว่ามีการตกแต่งโครเมียมด้านหน้าเป็นลวดลายแบบนี้ครับ รวมถึงทรงไฟหน้าก็มีความคล้ายกัน คันนี้มีไฟด้านหน้าที่เป็นเส้นตรงลงมาสี่เส้น คาดว่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light ภายในหลอดด้วยนะครับ สวยงามมากๆ และนี่เลยครับเป็นรูปด้านท้าย ได้เห็นความสวยงามแล้วก็ได้เห็นว่าคันนี้เป็นทรง SUV ชัดเจนมากเลยครับ เหมือนจะมีไฟที่เป็นเส้นเล็กยาวลาดติดกันทั้งสองฝั่งด้วยครับ และแต่ละด้านก็มีขนาดใหญ่ออกไปครับ ว่าแต่ลวดลายของเขานี่เป็นไฟ แอล อี ดี ที่เท่มากเลยนะครับ และคันนี้ก็ไม่ใช่เป็นแค่คอนเซปต์อะไรแต่อย่างใดครับ เพราะว่ามีภาพหลุดทดสอบวิ่งออกมาแล้วด้วยครับในประเทศจีน แต่ตอนนี้ BYD ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดใดๆ เกี่ยวกับรถรุ่นนี้เลยนะครับ คาดว่าไซส์คันนี้จะเป็น B SUV แล้วก็ใช้แพลตฟอร์มที่เป็น e Platform สามจุดศูนย์ ของ BYD นั่นแหละครับ และตัวรถจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ สิบแปด เมษายน หรือว่าพรุ่งนี้แล้วครับ และอาจจะเปิดตัวตลาดจีนปี สองพันยี่สิบสาม นี้แหละครับ รอชมได้เลยครับ สำหรับประเทศไทยถ้ามีข่าวอะไรจะรีบมาอัปเดตเลยครับ และเปิดตัววันที่ สิบแปด เป็นยังไงบ้าง ผมจะรีบมาอัปเดตเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ